ชาวจีนคลองสวนพลู ฉวยโอกาสยกกองกำลังไปปล้นพระพุทธบาทที่เมืองสระบุรีสิ่งที่มันได้ไปก็คือทองคำหุ้มพระมณฑปและเงินแท้หุ้มพื้นพระมณฑปพวกมันลอกเอาไปจนหมดสิ้น หัวหน้าแก๊งนี้เป็นคนจีนมาจากแผ่นดินใหญ่เพื่อมาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยาแล้วมาปักหลักตั้งรกรากอยู่นานพูดไทยได้คล่องแคล่วแต่พูดไม่ชัดพูดไทยแต่ลิ้นรัวเหมือนพูดจีนจึงดูเหมือนพูดจาสับสนจนคนฟังไม่รู้เรื่อง คนนี้มาเกี่ยวกรรมกับคนไทยและแผ่นดินไทยมาทำบาปกรรมขนานใหญ่คนคนนี้จึงไม่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ไทยได้แต่อยากมีอำนาจได้แต่อยากรวยอยากจะได้รับการยอมรับจากคนไทยเยอะๆเข้าข้างพวกไหนก็ได้ที่ทำให้ตนเองเด่นหรือยิ่งใหญ่ได้และทำให้รวยได้ เพราะท่าแท้คือเห็นแก่เงินและอยากดัง ท่านคิดว่า ในภพชาติปัจจุบันชายคนนี้มาเกิดแล้วหรือยัง ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาในวาระสุดท้าย พม่าใช้วิธียกทัพล้อมเกาะซึ่งเป็นเมืองไว้โดยไม่รีบเข้าตี แต่ใช้วิธีจุดไฟเผาที่นั่นที่นี่ เผาวัดเผาบ้านคนเผาพเนียดคล้องช้างถ้ามีห้างก็คงเผาด้วย ฆ่าคนไทยที่นั่นที่นี่ โดยยกกองทัพดาวกระจายบ้างดาวฤกษ์บ้างผึ้งแตกรังบ้างกดดันไปเรื่อยๆ ฝ่ายในเมืองหลวงก็เอาแต่ตั้งรับอยู่นิ่งเฉยเหมือนไม่ทำอะไรเลย ทำให้ประชาชนชาวเมืองอึดอัดทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสการค้าการขายทั้งคนไทยต่างชาติเสียหายวายวอดดีที่ไม่มีตลาดหุ้นให้ตก เรือแพทางน้ำก็ออกไปไหนไม่ได้การคมนาคมทางบกก็ติดขัด เพราะถูก มีของวางเกะกะ จนทุกคนทุกฝ่ายเริ่มไม่พอใจผู้บริหารบ้านเมืองของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่แม่ทัพพม่าได้แต่นอนรอ นั่งรอ จิบ เหล้า ดื่มไวน์อยู่เมืองนอกหรือนอกเมือง พูดผิดพูดผิดโดยสั่งให้บรรดาไพร่พลของตน เพิ่มความกดดันให้มากขึ้นเรื่อยๆและทำอยู่เนืองๆเพื่อหมายให้กรุงศรีอยุธยายอมแพ้หรือเสียกรุงในที่สุด ในครั้งนั้นนิสัยพม่าก็คือคอยลอบยิงปืนใหญ่เข้าไปในเมืองเพราะสมัยมหานรธา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กับ อาร์ พี จี ยังไม่มี ยิงถูกบ้านเรือนพังเสียหายบ้างถูกคนไทยตายบ้างกดดันไปเรื่อยๆ ชาวเมืองกรุงศรีอยุธยาที่อดอยากยากแค้น และคนชั่ว จึงเที่ยวออกปล้นสะดมและฆ่ากันเองทุกวันไม่มีเซเว่นให้ปล้นมันก็ปล้น บ้านเมืองมีลักษณะไร้ขื่อแป ใครคิดจะฝ่าฝืนกฎหมาย แต่สมัยนั้นไม่มีกฎจราจร ก็ทำได้อย่างย่ามใจ จนคนดีๆต้องหนีเข้าป่าและพากันหนีออกนอกเมือง บางคนก็ยอมเปลี่ยนใจหันไปเข้าข้างพวกที่กำลังแย่งชิงอำนาจกันเองรบกันเองเพื่อความอยู่รอด โดยไม่ใส่ใจในภัยร้ายของประเทศชาติจากข้าศึกศัตรูที่กำลังรุกรานอยู่แต่อย่างใด โดยเฉพาะจะหันไปสวามิภักดิ์กับฝ่ายที่มีเงินมากกว่าและมีอำนาจด้านชั่วมากกว่าจนไม่กลัวว่าตนจะสิ้นชาติและไม่สนว่าคนที่ตนไปสมัครเป็นไพร่ของพวกมันนั้นมันคืออำมาตย์สถุนในอดีตชาตินั่นเอง ท่านทราบหรือไม่ว่า ในภพชาติปัจจุบันไอ้พวกที่ว่านี้ทั้งหมดนั้นมันพากันกลับชาติมาเกิดแล้วหรือยัง ท่านทราบหรือไม่ว่าในภพชาติปัจจุบันนั้น ใครเป็นพวกอำมาตย์สถุนในอดีตและใครเป็นพวกไพร่ที่แท้จริงบ้าง ในขณะนั้นพระเจ้าตากหรือพระยาตากนามเดิมชื่อสินผู้เป็นเจ้าเมืองตากที่เคยปราบแก๊งเจ้าพิมายผู้กบฏต่อกรุงศรีอยุธยาสำเร็จและสั่งประหารชีวิตหัวหน้าแก๊งด้วยการตัดหัวนั้น ได้มีรับสั่งให้ไปเป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชรแต่ยังไม่ทันเดินทางก็ต้องยกทัพจากเมืองตากลงไปช่วยกรุงศรีอยุธยารบกับพม่า แต่พอไปถึงอยุธยาก็ต้องถึงกับทรงท้อแท้พระทัยเมื่อพบว่าโอกาสชนะพม่าแทบไม่มีเพราะเหตุว่าหนึ่งวิธีการต่อสู้กับทัพพม่าของผู้นำในเมืองหลวงเป็นวิธีที่ไม่มีทางเอาชนะพม่าได้เพราะหน่อมแนมอ่อนแอเกินไปบางทีก็มีอีโก้ด้วย รอแต่จะเสียกรุงเท่านั้น ข้อสอง ทหารจะยิงปืนใหญ่สู้กับพม่าแต่ละนัดแต่ละทีก็ต้องไปขออนุญาตกับผู้เป็นใหญ่เหนือตนก่อน ทั้งๆที่ตัวเองมีอำนาจตามบัตรกฎบัตรกฎหมายบ้านเมืองที่สามารถสั่งการได้เองทันทีอยู่แล้วเพราะขาดความกล้าหาญไม่มีภาวะผู้นำกลัวมือเปื้อนเลือดเหมือนไม่รักชาติจึงขาดความเด็ดขาดจนทำให้พม่าได้ใจและฮึกเหิมยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ทหารที่มีหน้าที่รวมทั้งแม่ทัพนายกองพากันใส่เกียร์ว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะออกรบแต่ยิงปืนไม่ได้เหมือนไม่มีอาวุธเท่ากับออกไปตายสถานเดียว ดังนั้นเจ้าพระยาตากจึงรวบรวมไพร่พลของตนทั้งไทยจีนประมาณพันคนเศษหนีออกจากเมืองไปตั้งหลักที่จันทบุรีเพื่อหาหนทางกู้ชาติ ท่านทราบหรือไม่ว่า ในภพชาติปัจจุบันนั้นสภาพทหารออกรบเพื่อปราบจลาจลแต่ไม่มีอาวุธห้ามใช้อาวุธเกิดขึ้นแล้วหรือยัง ท่านทราบหรือไม่ว่าในภพชาติปัจจุบันผู้นำประเทศจะจัดการกับการก่อจลาจลยังต้องขออนุญาตจากผู้มีอำนาจวงเล็บศาล ทั้งๆที่ตัวเองก็มีอำนาจสั่งการเองได้ให้ท่านแลเห็นกันบ้างแล้วหรือยัง ด้วยความที่ท่านเจ้าคุณกลาโหมแห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ดูแลบ้านเมืองเห็นว่าขืนดันทุรังตั้งรับในสภาพแบบนั้นต้องเสียทีให้แก่พม่าแน่นอนจึงต่อสายกับแม่ทัพพม่าเพื่อเจรจาสงบศึกซึ่งแม่ทัพพม่า นอนรอนั่งรออยู่เมืองนอกไอ้นอกเมือง แต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้แม้หลายครั้ง เพราะพม่ายืนยันจะยึดเมืองและแก้ไขกฎมนเทียนบานวงเล็บกฎหมาย ให้ทุกอย่างพม่าได้ประโยชน์และตกอยู่ใต้อำนาจพม่าทั้งสิ้น พม่าเห็นจุดอ่อนของไทยเพราะเป็นฝ่ายขอเจรจาหย่าศึกหลายหน จึงตัดสินใจเข้าตีค่ายทหารหน้าเมืองโดยตรงรบพุ่งอยู่เก้าวันค่ายทหารไทยก็แตก วันอังคารขึ้นเก้าเดือนห้าเดือนเมษายนปีกุล ปีพศสองพันสามร้อยสิบตรงกับเทศกาลสงกรานต์ พม่าถือฤกษ์ลุยไทยแบบดาวฤกษ์และแบบ ผึ้งแตกรัง คือระดมยิงกระสุนปืนใหญ่ในสมัยนี้น่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จุดไฟเผาป้อมค่ายและเผาบ้านเผาเมือง และทำดาวกระจายโดยแบ่งพวกทิ่มทำลายประตูเมืองทั้งห้าทิศห้าเวที จนในที่สุดกรุงก็แตกในตอนก่อนขึ้นวันใหม่ ถนนเป็นสีเลือดและท้องฟ้าเป็นสีดำเพราะเปลวเพลิงและควันไฟท่วมนักขรา พระเจ้าเอกทัตเป็นกษัตริย์ยุคอวสานแห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อสองร้อยสี่สิบสามปีมาแล้ว พระเจ้าเอกทัตต้องปลอมตัวเป็นสามัญชนหนีภัยพม่าและไปสิ้นพระชนที่เชิงกำแพงเมือง พระเจ้าอุทุมพรพระอนุชาที่สละราชสมบัติแล้วออกผนวดเพื่อให้พระเชษฐาคือพี่ชายขึ้นครองกรุงศรีอยุธยาแทนก็ถูกพม่าจับตัวเป็นเฉลยด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพระองค์ท่านทรงประทับปฏิบัติธรรมอยู่ที่พม่าด้วยความเศร้าพระทัยไร้รอยยิ้มจนกระทั่งสวรรคต เสบียงอาหารแก้วแหวนเงินทองของคนไทยถูกพม่าริบไปจนเกลี้ยงเมือง รวมทั้งคนไทยและทหารไทยจำนวนมากถูกทหารพม่าจับตัวเป็นเฉลยแล้วให้เดินทางด้วยเท้าเปล่าไปยังพม่า เฉลยศึกทุกคนไม่ใช่เดินทางเท้าแบบธรรมดาแต่ทว่าพม่าจะเจาะเอ็นข้อเท้าทุกคนแล้วใช้หวายร้อยแต่ละคนให้ติดกันไว้เป็นพวงเพื่อกันการหลบหนี ขณะที่เดินทางไปเป็นเฉลยที่เมืองพม่าเป็นที่ทุกข์ทรมานยิ่งนัก ท่านทราบหรือไม่ว่า ในภพชาติปัจจุบันนี้ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาบุพกษัตริย์ไทยแต่ละพระองค์ได้ทรงเสด็จมาจุติใหม่บ้างแล้วหรือยัง ท่านทราบหรือไม่ว่าในภพชาติปัจจุบัน ท่านทราบที่มาของคำว่าเอ็นร้อยหวายบ้างแล้วหรือยัง ท่านทราบหรือไม่ว่าในภพชาติปัจจุบันคนไทยที่รักชาติมักจะอืดอาดและเงียบสงบอยู่ในที่ตั้งไม่ลุกขึ้นแสดงตนต่อสู้หรือต่อต้านกับการบ่อนทำลายชาติของตนเองโดยได้แต่นั่งด่านั่งวิจารณ์อยู่ในที่ตั้งเหตุเพราะเอ็นร้อยหวายมันถูกยึดรั้งเอาไว้ทำให้อึดอาดอืดอาดผิดปกติเนื่องจากจิตวิญญาณยังบันทึกรหัสกรรมตัวนี้ไว้มิรู้ลืมใช่หรือไม่ กระจกส่องกรรมตอนที่สาม ก่อนไทยเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่า กรมหมื่นเทพพิพิธอดีตโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่อยากมีอำนาจและคิดกระทำการใหญ่ในแผ่นดินหลายครั้งหลายคราแต่ไม่สำเร็จ โดยฉกฉวยโอกาสตอนที่กรุงศรีอยุธยากำลังถูกกองทัพพม่าของพระเจ้ามังระซึ่งมีมังมหานรธาเป็นแม่ทัพยกมาตีจนจวนเจียนที่จะเสียกรุง ได้ถูกพระเจ้าตากยกกองทัพไปสำเร็จโทษด้วยการตัดศีรษะเสีย ขณะที่หนีไปซ่องสุมไพร่พลอยู่ที่โคราชโดยตั้งตนเป็นเจ้าพิมายในฐานะที่บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติและร่วมสมคบกับต่างชาติคือชาวเขมรทำร้ายประเทศเพราะเคยถูกเนรเทศไปอยู่ชายแดนเขมรมาครั้งหนึ่งเนื่องจากก่อการร้ายแต่ไม่สำเร็จ ด้วยเหตุที่กระทำการฉวยโอกาสทำร้ายกรุงศรีในช่วงเวลาที่ทัพพม่ารุกรานไทย กรรมดังว่านี้จึงทำให้ท่านผู้นี้เมื่อถูกประหารชีวิตแล้วดวงจิตวิญญาณที่อาฆาตแค้นนั้นจึงได้ไปก่อกำเนิดเกิดเป็นหลานพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่า เพราะเหตุว่าการก่อกรรมทำร้ายชาติตนเองดังกล่าวก็เสมือนเป็นพวกเดียวกับพม่านั่นเอง การเกี่ยวกรรมจึงเกิดผลเช่นว่านั้นซึ่งหลายปีต่อมาเมื่อเติบใหญ่ขึ้นท่านผู้นี้ก็ได้เป็นเจ้าครองเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งของพม่าด้วยซึ่งตรงกับต้นรัตนโกสินทร์พอดี ไทยยุคนั้นเรียกว่าท้าวผางคำ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งต้นราชวงศ์จักรีพม่าโดยพระเจ้าประดุงได้ส่งทัพพม่าเข้ารุกรานไทยอีกครั้งโดยเข้ามาโจมตีพร้อมกันเก้าทิศเก้าทัพ และหนึ่งในจอมทัพทั้งเก้าก็คือหลานพระเจ้าประดุงคือท้าวผางคำซึ่งอดีตชาติก็คือกรมหมื่นเทพพิพิธที่จิตวิญญาณเคยเป็นไทยแต่ฝังใจไว้ด้วยรอยแค้นนั่นเอง ปรากฏว่าศึกครั้งนั้นไทยเป็นฝ่ายชนะด้วยพระปรีชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และด้วยความเก่งกล้าสามารถในเชิงรบของพระอนุชาคือวังหน้าซึ่งเป็นเสด็จในกรม หลานพระเจ้าประดุงท่านนี้ซึ่งเป็นผู้นำทัพหนึ่งในเก้า แพ้ศึกครั้งนี้ก็ได้ถูกสำเร็จโทษคือประหารชีวิต ภรรยาสวยและลูกๆถูกจับตัวมาเป็นเฉลยศึกพร้อมยึดทรัพย์ โดยต่อมาลูกสาวคนหนึ่งก็ได้ตกเป็นภรรยาของน้องชายของเสด็จในกรมด้วย ยังผลให้ หล หลานพระเจ้าประดุงผู้พ่ายศึกสงครามเก้าทัพคือท้าวผางคำผูกจิตอาฆาตพยาบาทพอกพูนจากทุนเดิมแต่อดีตชาติมากขึ้นไปอีกหลายเท่า ผู้ที่เขาฝังรอยแค้นมากที่สุดก็คือกษัตริย์ไทยและพระอนุชาคือเสด็จในกรมนั่นเอง ก่อนถูกประหารชีวิตเขาจึงตั้งจิตปณิธานว่า จะขอมาเกิดใหม่เพื่อทำลายสถาบันทำลายอำมาตย์ทำลายชาติไทยต้องเอาสินทรัพย์ของตนที่ถูกริบ และเอาความเป็นกษัตริย์หรือความเป็นเจ้าของตนกลับคืนมาให้จงได้ และแล้วในปลายสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ปณิธานจากแรงอาฆาตพยาบาทของเขาอันเป็นกรรมจักรก็ทำงานสำเร็จ เมื่อเขาได้โอกาสกลับชาติมาเกิดเป็นทหารมหาดเล็กรูปงามที่เปรียบเป็นสุนัขวัดวงเล็บหมาวัด ซึ่งสามารถเด็ดดอกฟ้ามาเชยชมให้สมวิญญาณแค้นแห่งอดีตได้จริงๆนับเป็นการสร้างความเสื่อมศักดิ์ศรีที่หมายระบายแค้น ได้แค่เพียงข้ามภพชาติเท่านั้นเอง กระจกส่องกรรมบานนี้คงมีหน้าที่ต้องส่องตามในตอนที่สี่โปรดติดตามกันต่อไป ถามว่า เราได้ฟัง เราได้ชม ภาพในจินตนาการที่อุตส่าห์เล่าเรียงเล่าเรียงลำดับให้ฟังแล้ว ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ล้วนมีที่มาจากอดีตกรรมทั้งสิ้น ล้วนมีคู่เวรคู่กรรม ล้วนมีการเกี่ยวเวรเกี่ยวกรรมด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราเอาบทเรียนจากผู้อื่นมาเป็นเยี่ยงอย่าง การจะมานั่งเล่าให้ฟังว่าใครมีเวรกรรมกับใครเกี่ยวกรรมเช่นใดอย่างไรเราคงไม่ต้องสอนธรรมะกันอีก คงทำเช่นนั้นไม่ได้แต่ฝากถามว่าถ้าทุกคนรู้ว่าตัวเองก็มีคู่เวรคู่กรรมล้วนมีอดีตกรรมไม่ใช่แค่อดีตการเราถามตัวเองในปัจจุบันกันในวันนี้ก่อนที่ไม่มีเวลาให้ได้กระทำและให้ได้คิด นั่นคือเราจะยุติกรรมหรือยุติธรรม การยุติกรรมก็คือยุติการเกี่ยวกรรมก่อกรรมกันเสียทีหรือยุติธรรมคือเลิกปฏิบัติธรรม แล้วก่อกรรมกันต่อไป ท่านทั้งหลายมีคำตอบให้กับตัวเองเมื่อมีคำตอบด้วยปากแต่ต้องกระทำทั้งจิตและกายด้วยไม่ใช่ดีแต่พูดหรือดีแต่ปาก กรรมกระทำได้ด้วยปากก็จริงแต่สำเร็จได้ด้วยจิตไม่ใช่สำเร็จที่ปาก ท่านจึงต้องฝ่าความยากลำบากในการที่จะต้องก้าวพ้นกฎแห่งกรรมหรือหลุดออกจากกงล้อแห่งกรรมให้จงได้ ต้องขอขอบคุณและก็อนุโมทนา อานิสงส์ แก่ผู้ที่เรากล่าวนามถึงโดยดวงจิตธรรมยานเหล่านั้นขอให้ได้รับบารมีในสิ่งที่เป็นบวกจากพวกเราที่เอาเรื่องของเขามาเล่าเพื่อสะท้อนความเป็นจริงให้กับพวกเราได้เกิดสติทางจิตวิญญาณด้วยไม่ใช่เอาเรื่องของเขามาเล่าประจานเข้าใจกันไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องเน้นย้ำมีอยู่สองสามคำคือหนึ่งยุติ สองกรรมและสามคือธรรมะ นั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องประพฤติและปฏิบัติกัน ถ้าจะยุติกรรมต้องทำอย่างไร เราจะมีเวลาให้ท่านทั้งหลายพักกันสิบห้านาที แล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้กันต่อว่าถ้าจะยุติกรรมท่านจะต้องทำอย่างไรเพราะท่านตอบเราเป็นเสียงเดียวกันว่าจะยุติกรรม
ค่ะขอเชิญกลับมาที่นั่งนะคะเราจะได้ฟังธรรมะกันต่อนะคะ
ก็คงจะพร้อมภาคสองกันต่อนะครับ เป็นภาคสุดท้ายของการ สื่อถ่ายทอดพระโอวาทของพระบิดา ในระบบจิตสู่จิตครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ก็บอกให้สบายใจว่าวันนี้ รัฐบาลก็เคอร์ฟิวตอนห้าทุ่มไปนะครับถึงตีสี่ตีห้า ถ้าเราถ้าเราสื่อจนถึงห้าทุ่มเราคงต้องพูดถึงตีห้าเลยนะครับ เพราะจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเพราะมันเคอร์ฟิวนะแต่วันนี้คงไม่ถึงนะ แค่พูดเรื่องกระจกส่องกรรมก็มึนแล้วนะครับ ก็หลายคนก็มาแอบกระซิบถามอาจารย์ช่วยบอกหน่อยสิว่าไอ้หมอนั่นเป็นใครไอ้หมอนี่เป็นใคร <laughs> ผมบอกว่าฟังแล้วคิดเอาเอง ใช้ปัญญาเองได้ไหม พอเดาถูกใช่ไหม เออต้องใช้ปัญญาถ้าเดาได้แสดงว่าไม่ใช่เดาหรอกถ้าเดาถูก ไม่มีอะไรเดาเพราะให้ข้อมูลไว้อย่างชัดเจนแล้วอาจารย์ไม่มีหน้าที่สรุปว่าใครเป็นใครนะครับเอาเรื่องของพวกเขาเหล่านั้นจากอดีตชาติมากล่าวมาเล่าให้ฟังเพื่อต้องการจะบอกให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทำไมบ้านเมืองมันถึงวุ่นวายอย่างนี้เพราะแทนที่เขาจะมาชำระ ชำระกรรมเขามาชำระความกันแทน มันก็เลยทำให้กงล้อแห่งกรรมหมุนไม่หยุดและก็ทุกอย่างก็ซ้ำรอยเดิมใช่ไหมถูกไม่ถูกนะปืนใหญ่สมัยนี้ไม่มีก็ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แทนเห็นไหมก็เห็นอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยมองที่ตัวเราด้วยว่าตัวเราก็มีคู่กรรม มีคู่เวรเหมือนกันท่านว่าจริงเปล่า ทั้งที่มาเกิดอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยคนใกล้ตัวเราเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ที่มีตัวตนน่ะน่ากลัวที่สุด ไอ้ที่ไม่มีตัวตนน่ะที่มากอดคอเรากอดขาเรากอดเอวเราในรูปของจิตวิญญาณน่ะไอ้พวกนั้นไม่ค่อยน่ากลัวที่ไม่น่ากลัวเพราะอะไรเพราะเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นนี่เขาจะทำร้ายอะไรเราเขาต้องหาโอกาสตอนที่เราเผลอแล้วเราประมาท ก็มีเท่านั้นเองประมาทต่อสุขภาพเขาก็จะทำลายสุขภาพเราใช่ไหมประมาทในการดำเนินชีวิตเขาก็จะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเรา มันเป็นอย่างนั้น ทำอะไรเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงได้กับเสี่ยงเสียเนี่ยก็ก็จะฉวยโอกาสทำให้เรา เสียแทนที่จะเราเราจะได้ อันนั้นก็คือสิ่งที่ท่านจะต้องระวังเอาละถ้าจะยุติถ้าถ้าจะยุติ กรรม ต้องทำอย่างไร หนึ่งข้อหนึ่ง ท่านจะต้องยอมรับให้ได้ว่า กรรมจะยุติได้ด้วยธรรมะเท่านั้น นี่คือข้อแรก ยอมรับให้ได้ว่ากรรมจะยุติได้ด้วยธรรมะเท่านั้น เช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ไว้เป็นวจนะว่า เวรย่อมระงับได้ด้วยการ ไม่จองเวรคำว่าไม่จองเวรหรือไม่จองจำนั้นเป็นธรรมะใช่หรือไม่ นั่นแสดงว่ากรรมทั้งหลายจะยุติได้ด้วยธรรมะนี้ถูกหรือผิด ถูกแสดงว่าที่พระบิดาเมตตากล่าวพระโอวาทผ่านอาจารย์ปริญญามาถามว่าเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าสอนไหม เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกศาสนาบอกแล้วว่าล้วนเป็นสากลคำสอนเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าพูดกับคนในยุคนี้ต้องพูดแบบนี้พูดกับคนในยุคพระพุทธเจ้าก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งใช่ไหม อ่าต้องพูดให้ถูกต้องให้เหมาะสมมันท่านมาฟังธรรมะของพระบิดาตรงนี้ท่านจึงฟังแล้วเข้าใจง่ายฟังง่ายเพราะมีวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลเข้ามาเปรียบเทียบด้วยไม่ได้พูดเพื่อให้เชื่อและอาศัยความศรัทธาและยอมรับไปตามนั้นโดยไม่เข้าใจเราจะไม่ต้องการอย่างนั้นกรรมจะยุติได้ด้วยธรรมะเท่านั้นยอมรับอะไรครับ ยอมรับให้ได้ว่ากรรมจะยุติได้ด้วยธรรมะเท่านั้นธรรมะอะไรที่เราจะยุติ หนึ่ง ธรรมชาติคือความหลากหลาย ต้องยอมรับให้ได้ว่าธรรมชาติคือความหลากหลาย ตรงนี้ท่านต้องฟังให้ดี พระศาสดาทุกพระองค์ล้วนสอนมนุษย์ให้รักกัน ที่ให้รักกันก็หมายถึงให้ท่านยอมรับ ความหลากหลายของมนุษย์และเพื่อนมนุษย์หลายความคิดหลายความรู้ท่านชอบเรียนวิชาเคมีถึงแม้เพื่อนจะบอกว่าวิชาขี้แมวท่านจะชอบเรียนก็เรื่องของท่านเพื่อนของท่านจะชอบเรียนวิชาฟิสิกส์ซึ่งหมายถึงฟิกซี่ใช่ไหมเขาชอบอย่างนั้นนะก็เรื่องของเขาแต่ทั้งฟิสิกส์กับเคมีก็สามารถที่จะเข้ากันได้ ผสมผสานกันได้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ท่านว่าจริงไหม อ่านะไม่ใช่แบ่งพวกไอ้พวกฟิสิกส์ไอ้พวกเคมีไอ้พวกขี้แมวไอ้พวกฟิกซี่อะไรเนี่ยนะซึ่งเรียนต่างกันแล้วเอามาแบ่งแยกกันอันนี้แสดงว่าปฏิเสธความแตกต่างกันอย่างหลากหลายแต่ในความแตกต่างกันอย่างหลากหลายเนี่ยมันมีความเหมือนกันอย่างหลากหลายด้วยท่านว่าจริงป่ะ นะเพราะฉะนั้นคำว่าหลากหลายโดยธรรมชาติจึงมีทั้งสองด้านทั้งด้านที่เหมือนกันอย่างหลากหลายและแตกต่างกันอย่างหลากหลายมาประคนกันเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะยุติการก่อกรรมเกี่ยวกรรม กับผู้ใดหรือกับสิ่งใดก็ตาม ท่านจึงจำเป็นต้องยอมรับในธรรมชาติที่หลากหลายเช่นไม่ปฏิเสธความคิดเห็นคนคนอื่นที่แตกต่างกันกับความคิดเห็นของ ของตัวเราเนี่ยอย่างนี้ถือว่ายอมรับในความหลากหลายไหม ถ้ายอมรับได้กรรมยุติแน่นอน ยอมรับได้กรรมยุติแน่นอนอย่าใช้ตัวเองเป็นตัวชี้วัดตัดสินความคิดของคนอื่นถ้าใครคิดเหมือนกูเป็นพวกกูเว้ย ถ้าใครคิดต่างกับกูไม่ใช่พวกกูเว้ยนี่แสดงว่าปฏิเสธความแตกต่างอย่างหลากหลาย เรามองเห็นแค่เป็นความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเท่านั้น ถ้าความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแสดงว่าเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยมันจะมีความต่างกันแค่สองกรณีหรือสองประเด็นเท่านั้นนะ เช่นผู้หญิงกับผู้ชาย เป็น เป็นมนุษย์ที่มีสรีระโดยเฉพาะด้านอวัยวะเพศที่แตกต่างกันอย่าง อย่าหลากหลายนะครับถ้าหลากหลายได้ยุ่งนะนะ สรีระด้านอวัยวะเพศของชายกับหญิงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับไม่ใช่อย่างหลากหลายนะครับเออแต่ถ้าเพศหญิงหรือเพศชายต่างล้วนมีสรีระที่เป็นอวัยวะเพศแตกต่างกันอย่าง ผู้หญิงทุกคนมีอวัยวะเพศแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ใครสอน ถ้างั้นถ้างั้นคงเลือกง่ายนะครับถ้าสิ้นเชิงนะครับ ไอ้ที่มันเลือกยากเพราะมันหลากหลายนะครับ ใช่ไหมธรรมชาติคือความหลากหลายนะครับนะเราจะต้องยอมรับให้ได้ถ้าเรายอมรับได้การทะเลาะเบาะแว้งกันการขัดใจกันการเป็นอุปสรรคกันจะเกิดขึ้นไหมไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไปปฏิบัติเสียคู่ผัวตัวเมียพ่อแม่ลูกในครอบครัวเรียนรู้ธรรมะข้อนี้แล้วหัดยุติกรรมตั้งแต่ในครอบครัว ถ้าทำสำเร็จได้ขยายไปสู่บริษัทที่เราไปทำงานอยู่หรือขยายตัวไปสู่สังคมอันกว้างใหญ่ที่เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย รีบปฏิบัติกันเสียตั้งแต่บัดนี้ นั่นคือการที่ท่านมีความมุ่งมั่นจะยุติกรรมกับคนอื่นๆอย่างแท้จริง เคลียร์ไม่เคลียร์ สองธรรมชาติคือความสมดุลกันจงต้องยอมรับให้ได้ว่าธรรมชาติคือความสมดุลกันเช่นการโกหกหลอกลวงคนอื่นเขาให้เขาเชื่อเราให้เขาคล้อยตามเราแต่ไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นเรื่องเท็จถามว่าถามว่าไอ้นั้นกรรมจะยุติได้ไหม ไม่ได้เพราะนั่นไม่ใช่ธรรมะเพราะการทำให้คนอื่นเขาหลงเชื่อเราคล้อยตามเราเป็นการทำให้เขาเสียสม เสียสมดุลเป็นการผิดบาปอย่างร้ายแรงผิดกฎธรรมชาติเพราะกฎธรรมชาติของพระบิดาแม้แต่โลกแม้แต่ดวงจันทร์แม้แต่ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าในจักรวาลนี้ล้วนมีความสมดุลกันทั้งสิ้นถ้าที่ไหนเสียสมดุลชนกันชิบหายวายป่วงหมด เพราะฉะนั้นมนุษย์เราถ้าทำลายความสมดุลของกันและกันการทะเลาะกันการตบตีกันการฆ่ากันการตีรันฟันแทงกันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหมนั่นคือความวิบัติความฉิบหายที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือเมื่อใดก็ตาม อย่างที่สามธรรมชาติคือความเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวคือการเป็นสัตว์สังคมที่สามารถอยู่ร่วมกันกับใครก็ได้ทำงานร่วมกันกับใครก็ได้แล้วความเป็นหนึ่งเดียวกันก็เกิดขึ้นไม่ได้หินก้อนหนึ่งหรือภูเขาหนึ่งลูกภูเขาหนึ่งเทือกยาวๆมันสามารถตั้งตนเป็นภูเขาอยู่ได้เพราะอาศัยความรักที่ดินหินทรายทั้งหลายรักกันก่อตัวอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตัวเรามีชีวิตอยู่ได้เป็นเพราะเซลล์ทั้งหลายทั่วร่างกายมันรักกันใช่ไหมมันก็เลยเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือกลายเป็นกายสังขารแห่งความเป็นเราเพราะฉะนั้นถ้าธรรมชาติคือความเป็นหนึ่งเดียวท่านจะเป็นผู้ยุติกรรมได้ถ้าไม่ทำลายความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างตัวเราเองกับคน หรือทำลายความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนอื่นด้วยการเป็นบางช่าง <laughs> นั่นแหละจะไม่ผิดบาปนี่ก็คือยุติกรรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องท่องว่าศีลข้อไหนหรอกพูดตามกฎนี่แหละธรรมชาติคือความเป็นหนึ่งเดียว ข้อสอง หยิบยื่นความรักให้ ต้องหยิบยื่นความรักให้แก่กันและกันหรือแก่บุคคลอื่นหรือแก่สรรพสิ่งอื่นที่เว้นคำว่าให้และไม่มีกรรมต่อท้ายว่าให้ใครนั่นหมายความว่าหินหนึ่งก้อนทรายหนึ่งเม็ดฝุ่นหนึ่งละอองหนึ่งธุลีเราก็ต้องให้ความรักกับเขาได้ใช่ไหม ไม่ว่าสรรพสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งใดก็ตามถ้ามันมีอยู่จริงในจักรวาลนี้เราจะต้องพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักให้กับมันทั้งหมดเราเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าสวยนั่นแสดงว่าเราชอบหรือไม่ชอบ การที่เราเห็นว่าสวยคือชอบแปลว่าเราได้มอบความรักให้กับเขาไปยัง ให้ไปแล้วเห็นทารกน้อยคนหนึ่งแม่เขาอุ้มมานะเรามองหน้าทารกน้อยแล้วรู้สึกน่าเอ็นดูถ้ากับว่าเราหยิบยื่นความรักให้ทารกน้อยคนนั้นไปยัง อย่างไรแต่อย่าไปมองแม่ว่าน่าเอ็นดูนะเดี๋ยวบาป <laughs> ดูเด็กที่เขาอุ้ม <laughs> ว่าน่ารักน่าเอ็นดูหยิบยื่นความรักให้นะ อย่างแรก การหยิบยื่นความรักให้กับผู้อื่นนั้นจะต้องทำยังไงอันนี้พระบิดากล่าวไว้บ่อยๆรักได้ ให้เป็น ไม่ก้าวล่วง และก็ไม่ยั่วยุ ไม่ยั่วยุ ยั่วโมโหนั่นคือการทำให้เขาเสียสมดุลใช่เปล่าและการไปยั่วคนอื่นเขาให้โมโหแสดงว่าเรารักมันได้เราเกลียดมัน อ่าเราเกลียดมันอย่าทำครับถ้าจะยุติกรรมต้องหยุดนะ รอให้มันหยุดก่อนเราดีกว่าหรือเราหยุดก่อนที่มันจะหยุดดีกว่าครับ อ่าเราหยุดก่อนดีกว่าจำพระพุทธเจ้ากับองคุลีมานได้ใช่ไหมอาตมานะหยุดแล้วท่านสิยังไม่หยุดนั่นนะคำพูดคำตรัสของพระพุทธเจ้านะรักให้ได้ให้ให้เป็นไม่ก้าวล่วงไม่ยั่วยุนั่นก็คือยุติกรรมได้ครับเขาโกรธเกลียดเครียดแค้นเรายังไงเขาจะทำร้ายเรายังไงเราก็จะต้องรักเขาให้ได้ เขาเราจะต้องรักเขาให้ได้ ถ้าเรารักเขาได้เราไม่ทำร้ายเขาตอบสนองไม่ทำร้ายเขาตอบแทนยังไงเสียเขาก็จะทำร้ายเราต่อไม่ได้อย่างแน่นอนถูกไม่ถูกครับ นะเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างที่สามถ้าจะยุติกรรมต้องทำอย่างไรให้รู้จักใช้จิตปัญญาในการดำเนินชีวิต ให้รู้จักใช้จิตปัญญาดำเนินชีวิตก็คือการใช้จิตกับสมองคือความคิดอ่ะในการดำเนินชีวิตคือหนึ่ง คิดก่อนคิด หนึ่งคิดก่อนคิด ถ้าเราคำว่าคิด ก่อนคิดนี่หมายถึงอะไรครับ ก่อนที่จะใช้ปัญญาคิดอ่ะนะให้คิดก่อนสักอีกทีหนึ่งเช่นคิดจะฆ่าใครสักคนหนึ่ง จริงๆคำว่าคิดจะฆ่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้สมองหรอกใช้อารมณ์ถูกไหม อ่าจิตของเราเป็นตัวนึกได้คิดเองได้พอมันคิดว่าจะฆ่าอีเวนนี่ปั๊บจิตมันนึกด้านลบทันทีมันนึกว่าจะฆ่าเราก่อนที่จะเอาสมองเรามาคิดเพื่อรองรับจิตที่นึกว่าจะฆ่าเนี่ยถ้าเราไม่เบรกตัวเราเนี่ยพอเราคิดจะฆ่าอีเวนนั่นปั๊บ สมองของเรามันก็จะคิดต่อทันทีจะฆ่ามันยังไง ซึ่งจะสาแก่ใจจะฆ่ามันที่ไหนจะฆ่ามันด้วยวิธีใดจะฆ่ามันตอนไหนจะฆ่ามันเมื่อไหร่ใช่ไหมมันจะคิดเลยเถิดไปเลยครับมันถ้าคิดก่อนคิดก็คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฆ่าอีเวนนี่เหรอเฮ้ยมันสมควรตายเปล่าวะ คิดก่อนคิดมันสมควรตายเปล่าวะแล้วถ้ากูฆ่ามันตายกูจะเดือดร้อนไหมวะ ถ้ากูไม่เดือดร้อนลูกเมียของกูเดือดร้อนไหมวะนี่คือการคิดก่อนคิดใช่ไหมคิดก่อนจะคิดฆ่ามันน่ะคิดว่าจะฆ่าจะฆ่าอย่างไรเก็บไว้ก่อนขอคิดก่อนอย่างนี้ก็ได้คิดก่อนคิดเคยได้ยินคำนี้ไหมคิดก่อนคิด นะ สองคิดก่อนพูด อันนี้ไม่ต้องสอน รู้แต่ทำไม่ค่อยได้ เพราะส่วนมากมนุษย์เราปากพาจนเป็นประจำ ปากพล่อยเป็นประจำใช่เปล่า